เอาเนาะเดี๋ยวมันอิสรามาเบิ้งการเปลี่ยนอะไรหลดุดเนาะถือว่าปีใหม่เนาะมอมเน,นาะถือว่าต้องเปลีนน่ยนเนาะลายรยางก็ถือว่าผ่านมา,าจนมันเก่าเลยเนาะซิโซกกระใต้เลยเนาะถือว่าอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนยางเนาะถือว่านาล่างเปลี่ยนเบิดลถือว่านายสรามันก็คุ้มเหยียบคุ้มไงอยู่เนาะ túi quần túi này đeo đeo no, này giăng câu, túi quần anh này men giăng nhano, túi này, xài may pep men cà bẹk nhano, túi quần, anh này no, gà no, túi quần gà no, này นี่เรียบร้อยเนาะอันนี้มันกระตาเครื่องมังคตานี่กะะ็อันอันใหม่เนาะอันอันเก่าถือว่หาหักหมดเลยเนาะการการใส่งานมาหลายปีเนาะนี่เือว่าใส่เรรียบ้อยเนาะอ่าต่อไปเป็นใส่ซุกรถเนาะซุกลังก็ถือว่าใต้หมดเลยเนาะก็ถือว่าเดือดใส่ใหม่เนาะนอันนี่